ยินดีต้อนรับเข้าสู่งานประกวดข้าวปลอดภัยจากสารพิษครั้งที่ 4 ทุกท่านค่ะ ขอเชิญท่านพบกับเอกนารีผู้เป็นแสงสว่างแห่งชายนี่ คุณณชนตรงใจค่ะ
กราบเรียนพลเอกดร.ประสาทสุขเกษตร เลขานุการท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ท่านรองผู้ว่าณรงค์รักร้อย ท่านหัวหน้าส่วนราชการ และพี่น้องเกษตรกรที่รักทุกท่าน ท่านเสียสละเวลามานี่คือวันหยุดและเป็นวันหยุดของทุกๆท่านทำไมถึงได้มา เพราะให้ความสำคัญกับพวกเรา สิ่งหนึ่งที่นายชนเคยพูดบนเวที แต่สมาชิกตอนนั้นยังไม่ได้เยอะมากหลาย ๆ เวทีว่าอย่าเข้าใจผิดว่าผู้ใหญ่เขานั่งอยู่แต่ในโต๊ะบนโต๊ะนะคะไม่ใช่อย่างนั้นเสาร์อาทิตย์ไม่เคยได้หยุดได้หย่อน อันเนี้ยไปสัมผัสมาแล้วกำลังทำเพื่อชาติเพื่อแผ่นดินคน 50-60 ล้านคน 70 ล้านคนเนี่ยถามว่าคนนั้นจะเอาอย่างนั้นคนนี้จะเอาอย่างนี้ ถามว่าจะทำงานทันเหรอคะเพราะฉะนั้นวิธีการเดียวค่ะ คือร่วมมือกันเป็นประชารัฐเท่านั้น เราคือในส่วนของประชาชนทำไมเราไม่ช่วยเหลือตัวเองด้วย ถูกต้องไหมคะเราลุกขึ้นสู้สิ แล้วที่สำคัญกลุ่มวันวันใครจะเข้ามากลุ่มวันวันไม่มีเงินฟรี มีแต่เงินกู้ เพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะว่าประเทศไทยเราไม่ใช่ประเทศร่ำรวย เรากำลังพัฒนา ต่อไปเราอย่ามีนิสัยการที่ว่าเอ้ยขอเงินฟรีจากรัฐ ชาวนาเราก็ต้องมีศักดิ์ศรีเหมือนกันนะคะทำให้เห็นว่านี่อาชีพเราเนี่ยมีศักดิ์ศรีที่สำคัญอาชีพที่ไม่มีศักดิ์ศรีมีอาชีพเดียว คือโกงกินหรือทุจริตคอร์รัปชันเท่านั้นคำว่าประชารัฐเนี่ยเป็นอยู่ในเนื้อเพลงของเพลงชาติไทย คือการจับมือร่วมกันระหว่าง ภาครัฐ เอกชนและประชาชน ทุกคนมองหลายท่านเนี่ยมองว่าส่วนใหญ่ด้วย ว่าเนี่ย ทำธุรกิจนะคะทำธุรกิจเปิดบริษัทชายนี่แล้วมาเกี่ยวข้องอะไรกับสหกรณ์เป็นการเอื้อประโยชน์กันหรือเปล่านะคะ ไม่ใช่สหกรณ์เอื้อประโยชน์เราค่ะ แต่ชายนี่เอื้อประโยชน์ให้สหกรณ์เพราะสมาชิกทั้งหมดที่นั่งในที่นี้เป็นสมาชิกของชายนี่ใช่ไม่ใช่คะ ค่ะ ถ้าคุณคิดถึงกำไรเงิน คุณจะไม่ได้อะไร แต่ถ้าคุณคิดถึงกำไรบุญ คุณจะมีกินไปอีกหลายชาติ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่ได้ทำในฐานะที่เป็นนักธุรกิจ เราทำในฐานะที่เป็นลูกชาวนา คนสุรินทร์คนหนึ่ง คนไทยคนหนึ่งที่ต้องการตอบแทนผืนแผ่นดินประเทศเรา ต้องการตอบแทนคุณข้าว ต้องการตอบแทนในหลวงนั่นเอง และที่สำคัญตอนนี้ เราต้องการของความร่วมมือค่ะ อย่างในหลวงท่านเหนื่อยกับเรามามากแล้ว ท่านมีลูก 60-70 ล้านคน แล้วถามว่าท่านจะดูแลเราทั่วถึงเหรอคะ เราจะรอแค่ภาครัฐเหรอคะ ไม่ใช่ ลุกขึ้นมาสิคะพี่น้อง ลุกขึ้นมาพี่น้องเกษตรกรทุกคน ลุกขึ้นมาบอกกับตัวเองว่าฉันต้องเปลี่ยนแปลง ฉันต้องทำให้ได้ ฉันจะไม่เป็นเหมือนเดิม อย่าให้ใครเนี่ยมาดูถูกเราได้ว่าเราเป็นเพียงลูกนกให้ป้อนอาหาร ถ้าท่านเป็นอย่างนั้นท่านสมควรถูกดูถูก ที่พูดเนี่ยพูดในฐานะที่เป็นชาวนาคนหนึ่ง และรู้จักพี่น้องชาวนาดีว่าแต่ละกลุ่มเป็นยังไง ถ้าท่านเป็นอย่างนั้นเลิกซะ ใครที่จะเข้ามาในชายนี่เข้ามาในวันวันท่านต้องบอกตัวเองว่าฉันจะเปลี่ยนแปลง ฉันจะทำชีวิตฉันให้ดีขึ้น สิ่งที่ท่านทำนั่นแหละค่ะกำลังตอบแทนคุณแผ่นดินแล้ว คือทำชีวิตตัวเองให้ดีขึ้น ไม่เอาสิ่งไม่ดีมาใส่ที่พระแม่ธรณี หรือพระแม่โพธิ์ศพของเรา คืนธรรมชาติสู่ธรรมชาติ คืนสิ่งแวดล้อมที่ดีสู่ธรรมชาติ ผืนแผ่นดินเรา นี่คือสิ่งที่ทุกท่านควรจะทำ และตอนนี้เองเนี่ยชายนี่ กับวันวันเป็นในส่วนของเอกชนที่ร่วมมือกับภาครัฐ และเหลืออีกอย่างหนึ่งคือภาคประชาชน ถ้าเราจับมือร่วมกันอย่างแน่น ดิฉันเชื่อว่า เราสามารถทวงบัลลังก์แชมป์โลกกลับมาคืนได้ เรามาร่วมมือกันนะคะ ตอนนี้ประกาศให้จังหวัดสุรินทร์เป็นเมืองเกษตรอินทรีย์ เมืองเกษตรปลอดภัยให้ได้ เพราะฉะนั้นโอกาสที่ดีเนี่ยอาจจะมีไม่กี่ครั้งในชีวิต อาจจะมีเพียงครั้งเดียวในชีวิตของท่าน ให้ท่านตัดสินใจเปลี่ยนชีวิตตัวเองทำนาแบบใหม่ เปลี่ยนชีวิตตัวเองให้ได้เพื่อลูกหลานของเรา และเราทุกคนจะร่วมกันทวงแชมป์โลกกลับมาคืนค่ะ
ถือว่าเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งนะคะที่ท่านได้มาร่วมงานประกวดข้าวปลอดภัยจากสารพิษครั้งที่ 4 นะคะ วันนั้น เราก็ได้รวมกลุ่มมาตั้งแต่ 10 กว่าปีที่แล้ว ความหมาย ของ กลุ่ม สหกรณ์วันนั้น วันแรกก็คือ เราจะเป็นหนึ่งในด้านคุณธรรม วันที่สอง เราจะเป็นหนึ่งในด้านคุณภาพ วันที่สามเราจะเป็นหนึ่งในด้านคุณประโยชน์ ที่จะให้สหกรณ์นี้ เป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งเพื่อได้ช่วยเหลือเกษตรกรจริงๆโดยใช้สหกรณ์เป็นผู้นำทางเพื่อให้เกษตรกรได้ปลดแอกชีวิตตัวเอง ดิฉัน จะขอ นำในนามสหกรณ์ขับเคลื่อน เพื่อที่ จะได้นำพาทุกท่าน ให้ประสบความสำเร็จ ในทุกด้าน ไม่ว่าจะเรื่องตลาดเรื่องราคา และก็เรื่องหลายๆเรื่องที่ท่านต้องการ และเราจะมุ่งมั่น ทำตรงนี้ ให้สำเร็จ แล้วก็ ตลอดไปแล้วก็สืบไป ขอบคุณค่ะ
บริษัท shiny กับร่วมกับสหกรณ์การเกษตร วันวันวันจำกัดของเรานั้น คัดสรรแต่สิ่งดีๆมาเสนอกับท่านสมาชิกทุกท่านอย่างที่ท่านประธานสหกรณ์ ได้บอกได้กล่าวไปแล้ว ท่านทำถูกต้องแล้วนะครับผมเองนั้น เป็นข้าราชการบำนาญ ก่อนที่จะมา เป็นเกษตรกรอย่างเต็มตัวก็คือรับราชการทหารมาก่อนนะครับ ทุกวันนี้ เป็นชาวนาอย่างเต็มตัว และเป็นผู้ บุกเบิก สหกรณ์ตั้งแต่ปี 50 ตลอดจนได้รับรางวัลการประกวดข้าว การ บรรยายแบบสมาชิกแนะนำตั้งแต่บัดนั้นจนถึงบัดนี้นะครับ ถ้าเราทำอะไรแล้วไม่มุ่งมั่นนะครับผลสำเร็จก็จะไม่ตามมา อยู่ที่ใจของเราจะทำหรือไม่ทำนะครับ ถ้าท่านอยากสำเร็จ ก็ต้องทำแบบพวกผมนะครับความสำเร็จกับความดีหาซื้อไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นทุกท่านต้องทำทำทำและทำสวัสดีครับ
เข้าใจง่ายๆเรื่องของสหกรณ์นะครับการสหกรณ์คือการรวมกันให้เกิดพลังแต่ถามว่าสหกรณ์การเกษตรวันนั้นเป็นสหกรณ์ตั้งแต่เมื่อไหร่ ท่านเป็นสหกรณ์ตั้งนานแล้วครับสหกรณ์ไม่ได้อยู่ที่ผมจดทะเบียนไงที่ผมบอกแล้ว สหกรณ์อยู่ที่ท่านรวมกันถ้าที่ผมฟังประวัติของท่านมานะ ก็ทราบว่าท่านรวมกันเป็นกลุ่มมาตั้งนานแล้วถูกไหมครับจริงๆนั่นแหละฮะท่านเป็นสหกรณ์มาตั้งนานแล้วท่านเป็นสหกรณ์ตั้งแต่ต้น เพราะท่านมีการรวมกันมีการคิดร่วมกันนะครับมีการผลิตร่วมกัน มีการใช้เทคโนโลยีร่วมกัน นะครับเห็นได้ข่าวว่ามีการขายร่วมกันด้วยถูกไหมครับนั่นแหละคือสหกรณ์ไม่ใช่เป็นสหกรณ์ตอนที่ผมจดทะเบียนให้นะครับท่านเป็นอยู่ก่อนแล้วตั้งใจแน่นอนครับใช้สหกรณ์เป็นเครื่องมือในการพัฒนาประเทศเพียงแต่ว่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่รัฐจะส่งผ่านลงมานั้นลงมาเป้าหมายแรกที่มองคือกระบวนการสหกรณ์ของเรา แต่สิ่งที่รัฐยังคิดอยู่ ก็วันนี้ทุกอย่างร้อยอย่างที่จะปล่อยลงมา สหกรณ์เราเข้มแข็งหรือพร้อมหรือยัง ในการที่รับ สิ่งช่วยเหลือเหล่านั้นมอบเป็นกำลังใจแก่ชาวนาทุกท่านนะครับจากหยาดเหงื่อแรงงานที่กล้าแกร่ง แปลเป็นแสงสีทองของรวงข้าวทุกรวงคือความสำเร็จเมล็ดพราวชีวิตเราต้องแกร่งกร้าวเหมือนข้าวแกร่งครับขอบคุณครับมอบเป็นกำลังใจทุกท่านครับ
GAP เนี่ยปลูกข้าวอย่างไรให้ได้คุณภาพนะครับจริงๆแล้วมันก็ไม่ยากมี 6-7 ข้อซึ่งเราปฏิบัติอยู่แล้วเพียงแต่ว่าเรามาใส่ใจแล้วก็ทำให้มันเป็นระบบอันที่หนึ่งก็คือเรื่องน้ำนะครับน้ำนี้มันจะต้องปลอดภัยและอันต่อมาก็เกี่ยวกับเรื่องพื้นที่ปลูกของเรานะครับอันที่สามก็คือเรื่อง การจัดการการใช้วัตถุอันตรายนะฮะอันที่สี่ก็เรื่องการจัดการคุณภาพปลูกข้าวอย่างไรจะได้คุณภาพนะครับอันต่อมานะอันที่ห้าก็คือการระยะก่อนเก็บเกี่ยวเราจะต้องดูแลข้าวอย่างไรนะฮะอันที่หกก็เกี่ยวกับเรื่อง การบรรจุหีบห่อแล้วก็การขนส่งแล้วก็การเก็บรักษาอันนี้ก็จะต้องตามระบบเขาทีนี้อันสุดท้ายข้อ7นะฮะ ข้อ7ก็เกี่ยวกับเรื่องการบันทึก ที่เขาจะต้องเป็นเงื่อนไขการ ในการตรวจรับรองนะ จังหวัดสุรินทร์เราโชคดีนะครับเรามีทั้งศูนย์วิจัยข้าวและศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวอยู่ในจังหวัดเดียวมี2ศูนย์ ให้พ่อแม่พี่น้องได้ไปติดต่อได้นะครับยังไงก็ฝากเอาไว้แล้วกันครับถ้าท่านสนใจเรื่องต่างๆที่ได้เห็นอยู่แล้วก็เรื่องอื่นๆที่เกี่ยวกับข้าวก็เชิญได้ที่ทั้งศูนย์วิจัยข้าวแล้วก็ศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวนะครับจบไว้เพียงเท่านี้นะครับและอย่าลืมติดต่อไปที่ศูนย์แล้วกันนะครับขอบคุณมากครับ
ก่อนนี้ข้าวเราใสขาว นุ่มใช่ไหมครับ แต่เดี๋ยวนี้ทั้งขุ่นทั้งกลิ่นอะไรก็เปลี่ยนไปหมดเลยนะครับเนื่องจากปัจจัยที่พวกเราไม่ยอมเปลี่ยนนะครับมีอยู่3อย่างแล้วตอนนี้ นะครับ1เมล็ดพันธุ์2วิธีการปลูก3การดูแลรักษา นะครับเพราะการทำเมล็ดพันธุ์นี้ไม่ใช่เป็นเรื่องง่ายๆที่ใครจะทำได้ นะครับถ้าท่านมีความมุมานะนะครับมีความขยันมีความซื่อสัตย์ท่านสามารถทำข้าวหอมมะลิได้อย่างยั่งยืนครับสงครามข้าวที่จะเกิดขึ้นในอนาคตเขาสู้กันด้วยอะไร สู้กันด้วยคุณภาพครับเมื่อกี้เราเห็นวงจรของการผลิตข้าวในอนาคตของประเทศไทยไหมครับว่า พวกเราจะต้องปลูกข้าวตามระบบ GAP เข้าสู่โรงสี GMP และได้ข้าวที่มาตรฐานตามคุณภาพ Q นี่คืออนาคตที่กลุ่มวันวันวันพวกเราจะต้องทำข้าวคุณภาพดีสู่สากลต่อไปขอบคุณมากครับ
ในลำดับถัดไปนะคะ ขอกราบเรียนเชิญ ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์นายณรงค์รักร้อย ขึ้นกล่าวต้อนรับท่านประธานในพิธีขอกราบเรียนเชิญค่ะ
ในกิจกรรมที่จัดในวันนี้เป็นการยกย่องเพื่อเป็นการเชิดชูเกียรติและยังเป็นเวทีให้เกษตรกร ได้แลกเปลี่ยนความรู้วิธีการแก้ไขปัญหาต่างๆในการปลูกข้าว ที่สำคัญคือการรวมตัวกันเพื่อทำการตลาดให้ได้ราคาข้าวที่สูงขึ้นดังนั้นการจัดงานประกวดข้าวปลอดภัยสารพิษครั้งที่ 4 ในครั้งนี้ จึงเป็นการจับมือร่วมกันทั้งหน่วยงานภาครัฐเอกชนภาคประชาชนซึ่งเป็นการสอดรับกับแนวนโยบายของรัฐบาล ในเรื่องของประชารัฐ ในโอกาสนี้กับผมในนามของผู้แทนของชาวจังหวัดสุรินทร์และคณะผู้จัดงาน ขอต้อนรับท่านเลขานุการ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ท่านพลเอกดร.ประสาทสุขเกษตร เป็นอย่างสูงที่ท่านให้เกียรติมาเป็นประธานเปิดงานประกวดข้าวปลอดภัยจากสารพิษด้วยความยินดียิ่งขอกราบขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงครับ
ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับ ท่านได้มอบหมายมาให้ผมมาเป็นประธาน ในพิธีเปิดงานและแจกรางวัล การประกวด ข้าวหอมมะลิปลอดสารพิษในวันนี้นะครับผมก็มีความยินดีนะครับผมฟัง ท่านที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ของสหกรณ์การเกษตรวันวันแล้วเนี่ย ทำให้ผมมีกำลังใจฮึกเหิมนะครับที่จะต้องปฏิบัติหน้าที่ที่เป็นอยู่ขณะนี้นะครับเพื่อจะช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรนะครับโดยเฉพาะ ชาวนาของไทยนะให้ตรงกับที่ผมได้ตั้งใจไว้นะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เนี่ยท่านได้ เยี่ยมสหกรณ์การเกษตรวันวันในครั้งนั้นซึ่งในครั้งนั้นผมก็ได้ติดตามท่านมาด้วยนะครับ ท่านก็ พูดกับผมในรถนะครับระหว่างที่เดินทางไปท่านบอก มาที่นี่ทึ่งนะ ผู้นำเกษตรกรแล้วก็เกษตรกรรุ่นใหม่เขามีแนวคิดอะไรแปลกๆแปลกๆหมายว่าดีกว่าที่เราเคยได้มานะครับแล้วมันตรงกับนโยบายของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับ ปี 2559 เนี่ยเป็นปีแห่งการลดต้นทุนนะครับและเพิ่มโอกาสในการแข่งขัน สินค้าการเกษตรนะครับซึ่งมันประโยคมันสั้นๆแต่ว่างานมันมีเยอะนะครับและเป็นงานที่เราจะต้องผลักดันให้เกิดขึ้นนะครับทำสูงสุดเนี่ยคือเกษตรอินทรีย์นะซึ่งมันทำได้ยากเพราะว่าจะต้องทำตามกฎเกณฑ์ของหรือไอ้กลุ่มตลาดที่เราต้องการซึ่งทำได้ยากเพราะฉะนั้น ในปีนี้ก็เริ่มต้นตั้งแต่เกษตรปลอดสารพิษปลอดสารเคมีก่อนนะซึ่งเราก็เป็นเกษตร GAP ซึ่งสหกรณ์การเกษตรวันวันก็ได้ทำแล้วนะตามที่เห็นอันนี้นะครับและตามที่ท่านรายงาน เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าการดำเนินงานของสหกรณ์การเกษตรวันวันวันจำกัดมันตรงกับนโยบาย ของ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ มากๆเลยนะครับ ไม่ใช่ทำงานเฉพาะเกษตรกรดำเนินการเฉพาะเกษตรกรอย่างเดียว มีการสามขาร่วมกันก็มีภาครัฐนะภาคเอกชนและภาคประชาชนนะครับแล้วยังดีใจด้วยว่ามีภาคทหารเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับซึ่งจะเห็นว่าการทำงานนี้มันเป็นประชารัฐตามนโยบายของท่านนายกรัฐมนตรีนะทุกประการเลยประชารัฐอย่างเดียวไม่พอต้องเคยได้ยินไหม strong together เข้มแข็งไปพร้อมกัน นะครับเนี่ยตรงนี้ต้องไปเติม ไอ้คำว่าเข้มแข็งไปพร้อมกันอย่างที่ท่านพูดบริษัท shiny Corporation ก็เอื้อเฟื้อทางเกษตรกรนะครับเกษตรกรก็เอื้อเฟื้อทางบริษัทมันเป็นการ พึ่งพากันไปในทางที่จะให้เข้มแข็งไปด้วยกัน ผมทราบว่าในวันนี้นะครับที่ท่านมารวมตัวกันในวันนี้ และมีกิจกรรมดีๆอย่างเงี้ยนะเพื่อเป็นการให้เกียรติเกษตรกรที่เป็นชาวนานะครับ ในขณะนี้ผมคิดว่าได้โอกาสอันสมควรแล้วนะครับผมขอเปิดงานประกวดข้าวปลอดภัยจากสารพิษครั้งที่ 4 นะครับณ บัดนี้ครับ
ผู้เข้ารอบ 10 คนสุดท้าย ขอเรียนเชิญบนเวทีเลยนะคะ
ปีนี้ คิดเฉลี่ยแล้ว1ไร่เนี่ยได้560กิโลนะครับ
ในแปลงของท่านเนี่ยปีนี้ได้ผลผลิตต่อไร่เท่าไหร่คะ
580 กิโล
ได้ 580 กิโลกรัม ค่ะแล้วผลผลิตในปีนี้เป็นอย่างไรบ้างคะ
ในปี ผลผลิตในปีนี้ได้ 500 กิโลกรัมต่อไร่ครับ
เมื่อก่อนผลผลิตประมาณ400 กิโลต่อไร่แต่ปีนี้ก็เกือบ600 กิโลต่อไร่ครับ
เกือบ600กิโลนะคะ
อันดับแรกเลยนะคะก็ได้ใช้เมล็ดพันธุ์ที่ดีนะคะจากศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวนะคะก็ได้560กิโลต่อไร่ค่ะ
560 กิโลกรัมต่อไร่นะคะ
จากแปลงนาที่ทำ18 ไร่ค่ะปีนี้
ได้เท่าไหร่คะได้ผลผลิตเท่าไหร่คะ
11 ตันค่ะ
11 ตันนะคะตอนที่ใช้เคมีนี่ได้ผลผลิตต่อไร่เท่าไหร่คะ
ประมาณ360
พอเปลี่ยนมาใช้เทคนิคของวันวันวันแล้วเป็นยังไงคะ
มันก็ดีขึ้นประมาณ480กิโลต่อไร่แล้ว
480 กิโลต่อไร่ปัจจุบันนี้ได้เท่าไหร่คะ
500อัพ
500 ขึ้น
ดิฉันล้มลุกคลุกคลานมากับการทำนา มาก็เยอะพอดีมาเจอปุ๋ยวันวันวัน ทำให้ชีวิตฉันเปลี่ยนไป เนื้อที่3 ไร่ฉันได้24 กิโลเอ้ย24 กระสอบ
24 กระสอบ 3 ไร่เท่า
ปิดข้าวปีนี้ผมก็เอาจากศูนย์เมล็ดพันธุ์ของพ่อธนาบูรณ์นะครับ ข้าวปีนี้ก็ได้ประมาณ 542 กิโลต่อไร่ครับผม
500 ค่ะ
ก็ได้พันธุ์ข้าวจากศูนย์ขยายพันธุ์พืชจากท่านผอ.พนาบูรณ์นะครับก็เฉลี่ยแล้วนะครับปีนี้แล้งก็ได้ประมาณ730กิโลนะครับต่อไร่นะครับเฉลี่ย
700และดิฉันจะขอประกาศ ขวัญใจวันวันวันได้แก่ หมายเลข 23 คุณปิยะโสภาค่ะขอเสียงปรบมือให้ด้วยนะคะขวัญใจชายนี่ได้แก่ หมายเลข 24 คุณบุญเลิศมูลวันค่ะขอเสียงปรบมือให้ด้วยนะคะ ที่ 3 ของการประกวดข้าวปลอดภัยจากสารพิษได้แก่ หมายเลข 30 คุณวรรณนัทอิทธิปรัชญาบุญค่ะขอเสียงปรบมือให้ด้วยนะคะ รางวัลที่ 2 ได้แก่ นายนันโทสุปิงคลัดค่ะ และผู้ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศในวันนี้ ได้แก่ หมายเลข 29 จ่าสิบเอกภูริวัฒน์ตรงใจค่ะ